ครับสวัสดีพี่น้องจ๋า FC แฟนคลับทั้งช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้อง บรรยากาศการตั้งเวทีเขามาหนาเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮามื้อนี้ ทีมงานเฮาต้องย่างไกลแน่จักหน่อยเพราะว่ารถจอดไกลสวัสดีครับจอดไกลบ่ครับรถ
ไกลอยู่จ้ะประมาณกิโลหนึ่งครับ
กิโลนึงก็บ่ถือว่าไกลเนาะหน่อยก็2กิโลอยู่เอาสู้ๆสู้ๆทุกคนนะ เห็นหิวอุญุอัญญะมากอะนึกถึงนะพี่น้องโอ้ยนี่ครับ FC มาปูสาดแล้วเจ้าแรกนะ เลือกเอา ครับเลือกเอาสิปูมาไหนสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
แม่ปูอยู่นี่แม่มาก่อนหมู่
มาปูสาดก้อนหมูเลยปาด บ่โทษ
แม่มาปูก้อนหมู่ตั้งหลายปีปีก้อนปีนั้นแม่ก็มาปูตะก้อนหมู่พุ่นแม่อยู่กาฬสินธุ์
บ่ ไอหมอลำทุกคณะที่มาเล่นก็เล่นหมองนี้แม่นบ่ครับ
อยู่หม่องนี่แหละจ้ะอยู่หม่องเก่านี่แหละ
ทุกคืนนะ โอ้
จ้าอยู่หม่องเก่านี่แหละ แม่ไปนำเบิ่งฮอดเพชรบ้านแพง
โอ้เมื่อคืนได้ไปบ่แม่
เมื่อคืนบ่ได้ไป
เมื่อคืนบ่ได้ไปเนาะ
สาธิตตายแม่ก็ไปเห็นโจอยู่สาธิต
แม่นเมื่อคืนเปิดวงอยู่สนามกีฬาบ้านแพง
แม่ไปฮอดอันสาธิตตายไปเบิ่งโจโจแล้วก็
สาธิตตายก็ไป <laughs>
ไปอันตัวพวกแม่ไปทั่วทีมเนาะ
เราร้องเพลงให้ฟังบ่
ลองวันบนนี่แต่ตะมูไปลอง
บ่ <laughs> บ่นึกว่าแม่นเราร้องให้เพลงให้ฟังนำ
บ่แล้ว มีแต่คนใหายน้ำเหล้าเนาะ
โอ้ยอ่อนซ้อนนะเพชรบ้านแพงครับ
แม่ก็เห็นน่ะโจแล้วก็นั่งอยู่
ครับ
โจก็ไปกัน
แม่อยู่บ้านนี่บ่อยู่ในอำเภอนี่บ่
แม่อยู่กาฬสินธุ์อยู่หน้าเรือนจำกาฬสินธุ์
อ๋อหน้าเรือนจำ
จ้ะ
ครับ
แม่มาตลอดแม่ไปตลอดมาเล่นอยู่ย่างตลาดปีกายแม่ก็ไป
ครับ
แต่เขาเจ้าเล่นอยู่สารคามมื้อคืนก็เลยย้ายมานี่เห็นบ่
แม่นครับ
เมื่อคืนพวกแม่ว่า
เพิ่งเก็บห่านแล้วมื้อเช้านี่นะ
มื้อนี้เป็นมื้อแรกค่ะออกงาน
มื้อนี้มื้อแรก
มื้อนี้มื้อแรกออกงานนะ
เอาเขาเจ้าจ้างไว้ตลอดเลยบ่
พวกแม่ว่าสิไปอยู่ เมื่อคืนพวกแม่ว่าสิไปฝนตกฝนมันลิ้น
ครับ
น้อยๆแม่เลยบ่ไป
ช่วงแสดงบ่ตกเลยนะ
ช่วงแสดงว่าตกแต่หัวค่ำแบบนี้ล่ะนี่ตกประมาณนี้
เมื่อคืนนี่บ่
ตกซ้ำนี่ล่ะมื้อวานนี่
ฝนเลย
เออ
จนว่าสอดแจ้งบ่ตกเลย
เออเอาเล่นสดสอดแจ้งบ่
เมื่อคืน แม่น
เอายายกับมาบ่นี่แม่นยาย
มื้อนี้บ่สอด
แม่นยายเฮาบ่นั่น
มื้อนี้บ่สอด
มื้อนี้คือบ่สอด
ฮะ
มื้อนี้บ่ได้สอดแจ้ง
แม่นยายเฮาบ่นั่น
ใส่
แม่นเด้นั่น
แม่นคุณแม่สุภาพแม่น
แม่น
เอามื้อนี้คือบ่สอดฮอดตี
มื้อนี้มันเป็นงานของราชการปกติสิบ่สอดแจ้ง
จ้ะ
เพราะว่าเพิ่นสิเดินทางลงกรุงเทพต่อ ครับ
บอกเพิ่นไปเรียนอยู่กรุงเทพ
แม่น เรียนอยู่กรุงเทพต่อ สวัสดีครับคุณนายแม่ FC เฮามาปูสาดถาแล้ว
ก็ว่าถามว่าแม่นคุณแม่เฮาบ่นั่น
แม่นคุณแม่เฮาบ่ว่าซั่นว่าแม่นล่ะผู้สวยๆผู้เดียวนี่ล่ะ
แม่นนะไปติดตามตลอดไปไสก็ไปตลอดไปฮอดบ้านแพงมื้อคืนน่ะ
<laughs> ครับ
บ่
จ้า
บ้านไหนล่ะแม่
อยู่ในกาฬสินธุ์
ป้า
นี่กาฬสินธุ์
FC ไหม
สวยค่ะ
ค่ะ
สวย
เดี๋ยวจะมาคำ
ค่ะ เท่าไหร่ล่ะ
ช่วยจะมาคำ
เท่าไหร่ก่อน
นั่นแหละ
67 68นี่นะ
แม่แข็งแรง
ก็ดีขึ้นดีขึ้น
ค่ะ
บางหันป่วยนั่นแหละก็ดีขึ้น
ครับ
ก็เลยสิมาลองมึงว่าร่างกายเราเนี่ยปกติไหม
จ้ะเอาดีแล้วล่ะไปโลดอยู่บ้านเลย
จ้ะ
อยู่บ้านซื่อๆมันเงียบ
อยู่บ้านหลายจะซบเซา
ครับ
ไปเปิดหูเปิดตานะ
ค่ะมาน้ำลูกน้ำเต้าล่ะลูก
ลูกกับเต้าจักน้อยตัวเขาเคยมาเนาะ
ถ้าเมื่อยก็หยุดเนาะแม่เนาะถ้าเมื่อยก็หยุด
คันเมื่อยคันสมมุติว่าเฮาเมื่อยไปบ่ไหวร่างกายไปบ่ไหวเฮาก็
ครับ
จังเศร้าเนาะ
จังหยุด
ครับ
จ้ะ
จ้าจ้า
โอเคค่ะ
เอานี่ล่ะ
ฮอดตีใดไอ้
ที่สอง
ตีสองบ่
ประมาณตีสอง
ก็ถือว่าบ่เดินทางเนาะค่ะเนาะพอดีพองาม
เพิ่น ถ้าเป็นงานจังซี่ก็ส่วนมากสิบ่ค่อยสอดแจ้งดอก
ทายแม่ไปให้คนเมืองแม่
วิชายแม่ไปให้คนเมืองจ้ากะทาย
เดี๋ยวอันทาย
โอ้ยก็ถ่ายอยู่นี่แหละคุณแม่ก็สิ
อยู่นี่ล่ะ
สอดแจ้ง
ให้คนเบิ่งแท้
ถือกล้องอยู่นี่ล่ะ
เออทายแม่ไปให้กันพวกลูกหลานคุณแม่เบิ่งแม่
คันแม่เบิ่ง YouTube แม่เล่น YouTube ก็ฝากติดตามช่องเพิ่นนำแหน่เด้อ
จ้ะ
ช่องพวกลูกนำแหน่เด้อ
เออ ช่องยังล่ะ
ของ
ช่องของ
เอื้องสตอรี่ค่ะ
อันนี้เอื้องสตอรี่ของผมนันทพงศ์ลำเพลิน Show OFFICIAL
พ่อพญา
ครับพ่อพญาวงสอง
ลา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 ซ้าย
พ่อพญาวงสองเลยค่ะ
มาผมสิกดให้ก็ได้มาแม่มา
บ่ อันเป็นพ่อพญาอยู่บ่นี่
เว้ย
เป็นพ่อพญาวงสอง
บ่ว่าฟัง
หมอลำ
สาวน้อยลำเพลินโชว์
ก็คือได้มานี่ มื้อนี้สาวน้อยลำเพิ่นเล่นอยู่ไส
มื้อนี้ สาวน้อยลำเพลินโชว์บ่ทันเปิดวง
ท่านได้เปิด
เปิด11ตุลาครับ
จ้ะ
ซ้อมกันอยู่สำนักงานพุ่นล่ะก็เลยมา ให้กำลังใจทีมงานเฮา
เอาไอ้นั่นบ่อยู่นี่บ่อันวัดศิวดลแล้วไปอยู่สาวน้อยลำเพิ่นโชว์แล้ว
ไอ้ ไอ้ วัดในไอ้วัด
แม่นวัดก็ไปอยู่นำกันพุ่นล่ะ
วัดศิวดล แล้วอยู่สาวน้อยลำเพิ่นโชว์แล้วเป็นอีหยัง
ฤดูกาลใหม่ค่ะ
ก็เป็นพระเอกคือเก่านั่นล่ะครับ แม่น
อันแม่กับแม่บ่ได้ติดตามผู้ใดดอกอัน
วัดศิวดลอันแม่ยกเล่าหลายเนาะ
เนี่ยครับ
แม่ก็ติดตามทุกคนน่ะแม่
ทีมงานของเราก็ทยอยกันเข้ามา
เป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะค่ะเนาะใน
นั่นแหละครับ <coughs> ย่างมาแต่ทางนอกเพราะว่ารถบัสบ่สามารถเข้ามาทางในได้เลยครับพี่น้อง
อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้พ่อพญานำค่ะ
วันนี้บอกพ่อพญา
นี่แหละค่ะพ่อพญา
เข้าได้เฉพาะรถเวทีกับร
สาวหน่อย ปีนี้เล่นเรื่องเขาเงาะเนาะ
ถคอสตูมเท่านั้นเอง
เงาะปลาสังทองสาวหน่อยเอาตีแปลงอทีนี้
วันนั้นเพิ่นว่าปีนี้เรียนเรื่องหยัง
ปีนี้เล่นเท่ากำกาดำ
มื้อนี้
มื้อนี้
แม่
<laughs> มื้อนี้บ่ไอ้ผาแดงนางไอ
ผาแดงน้ำไอ
ครับผาแดงนางไอ
ไอ
ของสาวน้อย
ออฟเป็นพระเอกเอาออฟเป็นตัว
แมนออฟสุรพลมาเป็นพระเอก อันเด้ลูกเพิ่น
ไปวัดที่โดนไปอยู่น้ำมูโตเนาะ
ครับไปอยู่วงสองวัดศิวดลไปเป็นกาดำปีนี้นะ
มันเป็นกาดำ
ครับ
เท้ากำกาดำ คุณแม่ก็แล้วอยากนอนแล้วก็นอนเลยลนนะพี่
จ้า
ฝากติดตามน้ำนะแม่เด้อทุกช่อง
จ้าว่าไปยังไปตลอดไปตลอด
ทุกช่องทางหั่นล่ะ
แม่หาเองแม่หาเอง
ครับ
หาเก่งอยู่
หาเก่งอยู่ติ
หาเก่งอยู่
<laughs> นี่แหละครับ FC พันแท้
มากันสองคนนี่
มาปูสาดไว้ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะ
ปูสาดนี่
ปูสาดแต่ก่อนหมู่ เจ้าแรกเลยครับมาปูสาดผ่า <laughs> นะครับทีมงานของเราก็เร่งมืออยู่นะครับตอนนี้กำลังเร่งมือกำลัง เร่งตั้งเวทีนี่ สวัสดีครับ ปีนี้ก็มาอยู่วงหนึ่งทีนี่
แม่นครับปีนี้มาอยู่วงหนึ่ง
ป้าคือใหญ่ ป้าคือใหญ่มากคุณเบิดบัดนี้ผู้ใดอยู่วงสองเป็นหมู่
หลายอยู่พ่อ
<laughs> เอาเฮงๆปังๆกันแล้วกันมาอยู่พี่ก็ได้
ครับ
นะสู้ๆสู้ๆมื้อนี้เขาก็ลงกรุงเทพเลยเห็นบ่ทีมงานเขาก็ลงกรุงเทพเลยเนาะ
ครับ ครับ
หลังจากแสดงแล้ว
ตี 2ขึ้นรถ
ที่สองขึ้นรถ
แสดงเสร็จ พอจบว่าตี 2แล้วก็ลงกรุงเทพเลย
นี่ครับพี่น้อง ทีมงานของเรา ทุกๆแผนกกำลังหลั่งไหลเข้ามาหลังเวทีครับพี่น้อง มาพาเบิ่งบรรยากาศนี่แหละครับบรรยากาศ การเตรียมตัวงานแรกของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงงานแรก เมื่อคืนนี้เปิดวงแล้วเขาก็ ออกงานกันเลยนะฮะ ก็สิลงโตก็สิหลายงานพอสมควรอยู่นะ ได้ย่างไกลเด้
บ่ไกลเด้อล่ะพ่อ
จักโล
ประมาณโลครึ่ง
โลครึ่ง
งานแรกก็นำตัวข่อยรถ
ก็จังซี่แหล้วคันงานในเมืองก็ฮู้อยู่แต่งานในเมืองเนาะ
ปีนั้นมาจอดพุ่นเลย
เห็นบ่
จอดที่สะพานนั่น
โอ้ยตั้งแต่ทางสิเข้ามาก็ยังเข้าบ่ได้เนาะ
รถมันหลาย
แคบแฮง นั่นอยู่ นี่แหละบรรยากาศครับพี่น้อง ทีมงานของเราก็ขนของขนอะไรเข้ามาแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็สะดวกแน่เพราะว่าเป็นลานปูนถ้าเกิดว่าฝนตกฟ้าฮ้องมากก็สิบ่เละเทะปานใดนะเป็นลานปูนทั้งหมดเลยนะครับนี่บรรยากาศครับพี่น้อง แล้วพ่อกันชัยก็มา standby ตั้งแต่เที่ยงบ่ายแล้วนะ
ถ้าพอเราสิบอกเราว่าจังได ถ้าพอเราสิบอกเราว่าจังได
ว่าแล้ว ว่าแล้วว่าเพื่อกันใช่แท้วันดอก
เอามาถ่ายรูปมา
เอาครับ
ใช้กล้องเจ้าแม่
โอ้ คุณเอาไว้กันใช่บ่ครับก่อนดอก เอาครับไทยได้ครับ
FC มาเจอต่อ
ครับผม
FC มาเจอต่อ
นะครับ
ตัวจริงครับได้กินคือจังได
คลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องจ๋าพบกันใหม่คลิปหน้าครับอามิตาพุทธสวัสดีครับ